สวัสดีค่ะ วันนี้ที่ตัวเมืองระยองนะคะ ไฟดับกันเกือบเยอะแยะเลยค่ะ เป็นวงกว้างก็เลยออกมาเดินคลายร้อนนะคะ ก็มาพบรถคันนี้อะค่ะ เป็นรถตู้ เขียนคำว่าปะยาง เอ้า มันเป็นปะยาง Delivery เลยไหมเนี่ย อยู่ตรงกลางถนนสุขุมวิทเลยค่ะ จังหวัดระยองเทศบาลเมือง ฝั่งตรงข้ามก็คือ Lotus นะคะ เราจะไปสอบถามกันดูนะคะ
เดี๋ยวดูนะคะว่าเป็นไงบ้าง เอ้ยรบกวนถามหน่อยนะคะ ไม่ทราบวันนี้มีปะยางด้วยเหรอคะ
มีทุกวันนะคะ
อยู่ตรงนี้เหรอคะ
ค่ะ
แล้วปกติพักอยู่ที่ไหนคะ
อ่าอยู่ตรง ตรงข้ามกับฮอตมอเตอร์อะค่ะ ตรงทางเข้าซอยแปดอะค่ะ
เหรอคะอ๋อแล้วมาตั้งทุกวัน แล้วคิดราคายังไงคะรูหนึ่ง
ก็ถ้าปักก็แผงละห้าสิบบาท
อ๋อแพละห้าสิบบาทอ๋อทำมานานยังคะ
จะยี่สิบปีแล้ว
โอ้อยู่นี่ตลอดยี่สิบปี ไม่เคยย้ายไปไหนเลยเหรอคะ โอ้โห Amazing มากเลย แล้ววันหนึ่งมีคนมาปะสักกี่คนคะ
มันเอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกค่ะ
โอ้ มาปะมามาตั้งตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
แต่ห้าโมงเย็นถึงตีห้าค่ะ
อ๋อห้าโมงเย็นถึงตีห้าก็คือเรามีเครื่อง steam มีอะไรหมดทุกอย่างเลย โอ้โห แล้วไอ้ไอ้เครื่องปั๊มลมก็มีด้วยเหรอคะ
โอ้ย
โอ้โห สุดยอดเลยยี่สิบปีเหรอฮะ
ประมาณสิบเจ็ดปี
แล้วแล้วแล้วไม่ลองย้ายที่มั่งเหรอเผื่อจะมีลูกค้าเจ้าใหม่ๆ
เพราะว่าเขามานี่กันหมดอะค่ะ
อ๋อเขามานี่กันหมด ราคาไม่แพงเนาะ
ค่ะ
ห้าสิบบาท เพราะปัจจุบันเนี่ยเราไปป่าที่อื่นก็ประมาณแปดสิบร้อยหนึ่งเนาะ ดีแล้วค่ะ แล้วก็นอนที่นี่เหรอคะ
ค่ะก็เป็นรถนอนด้วยรถ
แล้ว แล้วเข้าห้องน้ำอาบน้ำที่ไหนอะ
ก็อาบที่ที่ร้านนู้นนะคะเพราะเราเปิดสองร้าน
แล้วเราต้องกลับบ้านไหม หรือไม่ได้กลับนอนอยู่นี่ตลอด
ก็เช้าก็กลับค่ะ
พอเช้าก็กลับ แล้วก็มีทำปลั๊กไฟอะไรงี้มันไม่กินไฟเหรอคะ เป็นแบตเตอรี่
ก็ ใช้ไฟฟ้าค่ะ
อ๋อใช้ไฟฟ้า สุดยอดเลยค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากที่ให้ของสาขานะกินอยู่ง่ายๆทำมา ยี่สิบ ปีแล้ว สุดยอดมากๆเลยค่ะ โอกาสหน้าก็ถ้าเป็นไปได้ก็มาทำการอุดหนุนที่นี่ได้นะคะ อยู่ตรงถนนสุขุมวิทก็ฝั่งตรงข้าม Lotus นะคะ ใกล้ๆซอยสี่สิบสองค่ะ นี้ก็จะมี เอ เอ ด้วยนะคะ มีสำนักงาน เอ เอ ตั้งอยู่ค่ะ